สวัสดีครับพบกับน้องเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะผมวันนี้ผมมากับรถเก๋งแบรนด์หลักนะครับเอาใจลูกค้านะครับผมที่หารถเก๋งค่างวดถูกๆนะครับผมอ่ะมาชมคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Yaris นะครับผม หนึ่งจุดสอง J Auto ปี สองพันสิบสาม นะครับจดใช้งานปี สองพันสิบสี่ นะครับผมเปิดราคาถูกๆ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับคันนี้ผ่อนงวดเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาที่สำคัญก็คือออกรถนะครับไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูเลยนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับกับค่างวดเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมอ่ะมาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวรถนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเรียกง่ายๆ ก็เป็นสีส้มแล้วกันนะครับอ่ะสีส้มนะครับกระจังหน้าดำตัดโครเมียมนะครับแบบนี้นะครับผมอ่ะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับอ่าเนี่ยลักษณะการใช้งานนะครับเหมือนเดิมเราจะเปิดให้ดูเลยนะครับเนี่ย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในที่เดียวกันนะครับผมอ่ะมาชมในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับด้านข้างเนี่ยจะเป็นล้อแม็กนะครับห้าก้านอ่ะลักษณะแบบนี้เลยขนาดยาง สองหนึ่งห้า สี่ห้า ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมเนี่ยเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยอ่ายางนะครับตัวเนี้ยคือเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวอ่าด้านข้างของตัวรถนะครับหูอ่าหูกระจกก็เป็นสีเดียวกันกับตัวตัวรถนะครับตัดสีดำด้านมาคิ้วกันศาสตร์นะครับแบบนี้เลยอ่าเนี่ยงวดเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทนะครับได้รถเก๋งแบรนด์หลักนะครับผมอ่าได้เป็นตัว ห้า ประตูไปอีกนะครับผมสำหรับคันนี้อ่ะมาดูด้านท้ายนะครับอ่าไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับผมของยาริสนี่แบบนี้เลยนะครับโฉมนี้อ่า เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับเนี่ยหลอด แอล อี ดี สปอยเลอร์หลังนะครับผมตัวนี้อ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ใส่ของได้เยอะนะครับผมเนี่ยดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝาท้ายเนี่ย เนี่ยไม่เคยขันนะครับบอกเลยว่าเดิมๆนะครับเดิมโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าเนี่ยแม่แรงยางอะไหล่บล็อกขันล้อครบนะครับเปิดใช้งานทุกอย่างคงเดิมหมดนี่สวยๆแบบนี้เลยงวด สี่พัน กว่าบาทก็ถือว่าโอเคใช่ไหมตากล้องก็อยู่แค่ประมาณผ่อนวันละประมาณร้อยกว่าบาทอ่าร้อยเกือบเกือบสองร้อยบาทนะครับอ่ามาชมภายในนะครับอ่าเปิดให้ดูเลยภายในอ่าตากล้องมาเลยครับ อ่านี่เดี๋ยวนะขึ้นนั่งด้วยขึ้นนั่งด้วย
นอกจากว่าเราจะต้องมีการตรวจสุขภาพประจำปีตลอด
อ่านะครับ อ่าขออนุญาตลดเสียงเพลงนะครับอ่ะมาดูภายในนะครับภายในเนี่ยจะคุมโทนดำนะครับอ่าแผงประตูดำนะครับกระจกไฟฟ้าสีข้างนะครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยยังเป็นปรับ manual นะครับผมอ่ารุ่นนี้ปรับ manual นะครับชุดแอร์แบ็กมีครบนะครับคู่หน้าอ่าพวงมาลัย power สามก้านนะครับเนี่ยเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับเนี่ย นิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานนะครับเนี่ยเล่น ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม อาร์ ยู เอส บี นะครับ อ่าเนี่ย อาร์ ยู เอส บี ได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็แอร์ตัวนี้จะเป็นปรับแบบ manual นะอ่าปรับมือเกียร์ออโต้นะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับตัวนี้เราซักเบาะซักพรมดูดฝุ่นภายในให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานนะไฟเพดานใช้งานปกตินะครับที่กันแดดอ่าโอเคนะครับอ่าไปดูเบาะด้านหลังหน่อยนะครับตะกล้องอ่าดูเบาะด้านหลังหน่อย เนี่ยเบาะด้านหลัง กว้างนะครับบอกเลยว่ากว้างมากนะครับเบาะด้านหลังนั่ง ถ้าคนตัวน้อยๆหน่อยนะครับน่าจะได้อยู่สี่คน อ่าถ้าคนตัวใหญ่ๆแบบคนรีวิวหน่อยก็ประมาณสามคนก็น่าจะแน่นแล้วนะครับผมที่เหลือขี่คอนะครับอ่ะโอเคนะครับสวยๆเลยอ่ะตะกล้องไงเราไปดูอ่าห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่าเปิดให้ดูเลยนะครับผมรีวิวของเรานะครับ นี่ เปิดห้องเครื่องขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเบนซินนะครับอ่าให้แรงม้าอยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับมีอ่าระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะตัวนี้อ่ามี เอ บี เอส นะครับอ่ามาดู เนี่ยอ่าห้องเครื่องนะครับมอ่ามก ยังติดอยู่นะครับคานหน้าเนี่ยเป็นคานหน้าเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับเนี่ยดูน้ำมันนะครับไม่มีซึมนะครับผมอ่าพร้อมใช้งานยาวๆนะครับผมอ่าบอกเลยว่าใครที่หารถเก๋งค่างวด สี่พัน กว่าบาทอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเอาไปนะครับขี่ยาวๆนะครับผมใครที่สนใจโทรหาเราได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก เก้า เก้า นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับอยากเช็คเครดิตโทรหาเราได้เลยนะครับเราเช็คเครดิตให้ทั่วไทยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวออกรถได้ทุกอาชีพครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ